ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยค่ะ หลังจากที่เขมรผวาเครื่องบินรบไทยเป็นอย่างมากในศึกนี้ แล้วก็พยายามออกมาปล่อยข่าว สวีเดนจะไม่ขายเครื่องบินรบกริพเพนฝูงใหม่ให้ไทย แถมยังมีการออกแถลงการเรียกร้องให้สวีเดนยกเลิกการขายกริพเพนให้ไทยด้วย แต่ว่าสุดท้ายก็โดนสวีเดนออกมาตอกหน้าเขมรค่ะ โดย Facebook สถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทยเนี่ยก็โพสต์บอกว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆเพื่อระงับการจำหน่ายเครื่องบินขับไล่ให้แก่ประเทศไทย ต่อมาก็มีรายงานว่าพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศเตรียมเดินทางไปลงนามสัญญาการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริพเพนฝูงใหม่จำนวน 4 ลำในห้วงปลายเดือน 23-27 สิงหาคมนี้ โดยวันนี้นะคะ 5 สิงหาคม 68 กองทัพไทยก็ได้ขยับรุกชิงเสริมศักยภาพของกองทัพตอกหน้ากัมพูชาอีกรอบหนึ่ง โดยวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารก็ออกมาโพสต์ อัปเดตการสั่งซื้ออาวุธของกองทัพไทยเอาไว้หลายโพสต์ดังนี้ค่ะ จากฉลามอันดามันสู่ดาวเด่นอีสานกริพเพนจ่อเข้าครม.วันนี้เฟสแรก 4 เครื่องของฝูง 2 1.95 หมื่นล้านก่อนทำสัญญากับ SAAB 25 สิงหาคมนี้ที่สวีเดน หลังกริพเพนฝูงแรกจากกองบิน 7 อันดามันมาร่วมทำ Combat Proven ครั้งแรกในสมรภูมิช่องบกพระวิหาร กองทัพอากาศจ่อประจำการกองบิน 1 ฝูงบินสตาร์โคราชไว้ดูแลภาคอีสานแทน F-16 ฝูงเดิมที่จะปลดประจำการ มีรายงานว่าที่ประชุมครม.วันนี้ซึ่งมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเป็นประธานจะมีการพิจารณาโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่แบบ SAAB JAS 39 Gripen E และ F จากสวีเดนระยะที่ 1 จำนวน 4 เครื่อง มูลค่า 19,500 ล้านบาท ตามที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหม นำเสนอความต้องการของกองทัพอากาศที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคัดเลือกแบบแล้วก็เจรจา Offset Policy ทั้งนี้เครื่องบินขับไล่ F-16 จะทยอยปลดประจำการ 2571 ถึง 2578 หลังจากที่ใช้งานมาเกือบ 40 ปี ก็เลยตั้งคณะกรรมการคัดเลือกแบบแล้วก็เลือก Gripen E และ F จาก SAAB สวีเดน 1 ฝูงบิน รวม 12 เครื่อง งบราวๆ 60,000 ล้านบาท แบ่งเป็น 3 เฟสภายในปี 2578 เฟสแรก 4 เครื่อง 19,500 ล้านบาท จะส่งมอบภายในปี 172 โดยจะนำเข้าประจำการทดแทน F-16 ที่กองบิน 1 นครราชสีมา ฝูงบินสตาร์เพื่อดูแลพื้นที่ภาคอีสาน กองทัพอากาศมีกำหนดที่จะทำสัญญากับ SAAB สวีเดนในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ และอีกโพสต์ระบุว่าครม.จ่ออนุมัติทร.ซื้อเรือฟริเกต 2 ลำ วงเงิน 3.5 หมื่นล้าน แต่งบปี 69 ให้ 1 ลำก่อน พร้อมรับมือกัมพูชาทางทะเล หลังจีนร่วมทานทรให้เรือรบเขมร มีรายงานว่ามีประชุมครม.วันนี้ นายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีจะมีการพิจารณาโครงการจัดหาเรือฟริเกตของทรจำนวน 2 ลำ งบ 3.5 หมื่นล้านตามที่กองทัพเรือเสนอ โดยครม.จะอนุมัติหลักการทั้ง 2 ลำ แต่ว่าในงบปี 69 จะให้ซื้อ 1 ลำก่อน วงเงิน 1.75 หมื่นล้าน ทั้งนี้เดิมรัฐบาลต้องการให้จัดซื้อแค่ปีละ 1 ลำ แต่เมื่อเห็นถึงภัยคุกคามทางทะเล จากการเสริมสร้างของกองทัพเรือกัมพูชา จึงจะอนุมัติหลักการให้ซื้อ 2 ลำได้ทั้งนี้เคยมีรายงานว่าจีนก็มีแผนจะมอบเรือคอร์เวต 2 ลำให้กับกองทัพเรือกัมพูชาอีกด้วย ส่วนสถานการณ์ชายแดนล่าสุดที่ช่องอานม้าก็กำลังเป็นประเด็นหลังเขมรอ้างว่าเป็นของเขมร วันนี้ 5 สิงหาคม วาสนานานุ่วมก็โพสต์รายงานว่าเขมรต้องเจอแบบนี้บ้าง ทบ.ยันทหารไทยรุกยึดพื้นที่ตลาดช่องอานม้า เฉพาะที่เคยเป็นเขตอธิปไตย แต่ที่ผ่านมาเขมรลุกล้ำ ฝ่ายไทยประท้วงแล้วไม่แก้ไขมานาน จึงส่งชุดเก็บกู้ใช้เครื่องจักรเคลียร์ทุ่นระเบิดที่กัมพูชาอาจจะแอบวางเอาไว้ตกค้างอยู่ในพื้นที่ แล้วนำกำลังไปวางควบคุมพื้นที่ปกป้องอธิปไตย ตามแนวเส้นปฏิบัติการของฝ่ายไทย จากกรณีที่โฆษกกลาโหมกัมพูชากล่าวว่าฝ่ายไทยได้ส่งกำลังติดอาวุธพร้อมยุทโธปกรณ์เข้ามาในพื้นที่อานแซะซึ่งเป็นดินแดนอธิปไตยของกัมพูชา ภายหลังจากข้อตกลงหยุดยิงได้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้ว และยังได้ทำลาดตระเวนและลุกล้ำพื้นที่อย่างชัดแจ้งนั้นพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกขอเรียนว่าพื้นที่ดังกล่าวก็คือบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าในส่วนที่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทย แต่ที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาเป็นคนรุกล้ำดินแดนภายใต้อธิปไตยไทย โดยฝ่ายไทยก็เคยประท้วงไปหลายครั้งแต่กัมพูชาไม่ยอมแก้ไข แต่ผลจากการปฏิบัติการของเราในครั้งนี้สามารถยึดควบคุมพื้นที่ได้ จึงได้ทำการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ โดยการเก็บกู้และใช้เครื่องจักรเคลียร์ทุ่นระเบิดที่กัมพูชาอาจจะแอบวางเอาไว้ตกค้างอยู่ในพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อจะได้นำกำลังไปวางควบคุมพื้นที่ในการปกป้องอธิปไตยตามแนวเส้นปฏิบัติของฝ่ายไทย